สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เรามา เอ่อเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของกวักมรกตกันนะครับ ที่เห็นนี้นะครับเขาเคยสวยงามมาก่อนนะครับ ก็ เป็นนี่ครับเขาเคยสวยงามแบบนี้นะครับแล้วก็อยู่มาวันหนึ่งอาจจะ ดินแน่นนี้ผมเปลี่ยนดินเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนดินเปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขาระบายน้ำดีนะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ตัวนี้คือหัวของเขานะครับหัวของเขาก็ยังอยู่นะครับเนี่ย หัวของเขายังอยู่นะครับ ในระยะนี้เนี่ยเราไม่ควรที่จะรดน้ำเยอะนะครับนะครับให้เขาพอ ชื้นหมาดๆพอแล้วนะครับ นี่ผมก็ประมาณ สี่ห้า วันรดน้ำครั้งเดียว นะครับรดน้ำครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาหัวเขาไปทิ้งนะครับถ้าหัวเขายังไม่นิ่มนะฮะ เห็นไหมนี่ที่เห็นตรงนี้เห็นไหมครับนี่นี่อะไรนี่ นี่ ยกดูใกล้ๆนะครับนี่ หน่อของเขามาแล้วนะครับหน่อใหม่นะครับนี่หน่อใหม่มาแล้ว นะครับ ดูนะครับ นี่ หน่อใหม่มาแล้วนะครับ นะ หน่อใหม่ตัวนี้ก็งอกมาจากหัวนี้เลยนะครับ นะหน่อใหม่มาแล้วนะ ก็ พยายามอย่าเอาไปทิ้ง นะครับตัวนี้เป็นเป็นประโยชน์มากเลยนะครับ นะบางคน ไม่รู้ว่าโอ้สงสัยมันจะตายแล้วก็เอาหัวนี้ไปทิ้งนะครับ นะผมให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับให้ดูอีกหนึ่งต้น นะคือต้นนี้จริงๆเขาก็จะเขาก็เน่าไปแล้วล่ะ เนี่ยเขาก็เน่าไปแล้วอันนี้ต้นนี้ก็พิการนะครับอ่านี่ยอดนี้เขาก็เน่าไปแล้วนะครับนี่ผมก็ปล่อยไว้แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งไปเลย นะครับปล่อยให้มันแห้งนะก็นานๆรดน้ำครั้งหนึ่งอันนี้ก็ประมาณ ห้าหก วันนะครับ อาทิตย์หนึ่งผมก็รดน้ำให้เขาครั้งหนึ่งนะครับ นะเนื่องจากว่าพอเขาได้น้ำน้อยนะ นี่ เขาก็จะแห้งลงมาแค่นี้ นะครับแต่ข้างล่างยังมีหัวอยู่ นะครับนี่เขาก็มีหน่อเห็นไหมฮะมีหน่อ มีหน่อขึ้นมานะครับมีหน่อขึ้นมานะฮะ นี่ก็เป็นกวักมรกตด่างนะครับ ถ้าใครเจอปัญหาเรื่องของการเน่านะครับ คือหนึ่งรากเข้าไปไม่ได้ให้เปลี่ยนวัสดุปลูกนะครับ อันที่สองก็คือ เราต้องดูว่าวัสดุปลูกนั้นเขาอุ้มน้ำมากเกินไปหรือเปล่า นะครับอันที่สามก็คือรูก้นกระถางเขาตันไหม นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ทำการเปลี่ยนวัสดุปลูกเปลี่ยนกระถางนะครับ แล้วก็ให้น้ำน้อยๆนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็ให้น้ำแค่ครั้งเดียวก็พอแล้วนะครับ นี่ก็ลองดูนะครับ ต้นเขาจะฟื้นมีหน่อกลับขึ้นมาใหม่ได้นะครับ เหมือนต้นนี้ อ่าเหมือนต้นนี้นะครับ นี่หน่อเขากำลังแตกขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็น เคล็ดไม่ลับนะครับ ก็แนะนำกันได้นะครับ อยากจะให้ เพื่อนๆที่รักในกวักมรกตนะครับ ก็ปลูกกวักมรกตด้วยความ สบายใจนะครับ ด้วยความรักนะครับ ยังไงก็ฝาก กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ